รถตู้แบบ VIP นะฮะ กินกับข้าวแล้วอร่อยเหมือนลูกอมเขาเรียกนะ ลูกอมโบราณ เพิ่งรู้ว่าเขามีแข่งวอลเลย์บอลเนชั่นลีกอะ ตื่นเต้นมาก First time in Philippines ที่สนุกสนานมาก ตอนนี้ก็ รอขึ้นเครื่องอยู่นะครับทุกคน ใกล้ boarding pass แล้วก็ มาลุ้นกันว่าอยู่บนเครื่องจะหลับไหมนะฮะ คิดว่าจะหลับไหมคุณ
ฉันไม่หลับหรอกนะตัดภาพไป
<laughs> รอดูกันเพราะว่านอนกันไป2 ชั่วโมงเอง เมื่อคืนนี้นะฮะ
ฉันนอนไปแค่
30 นาที 10 นาทีเท่านั้น
10 นาที
<laughs> ไว้เจอกันที่ฟิลิปปินส์นะครับ ตอนนี้ก็ถึงฟิลิปปินส์แล้วนะครับทุกคน กำลังรอเครื่องจอดอยู่ฮะ
อันนี้อะไรอาราวใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้ ถึงแล้ว
สวัสดีครับคนนี้น้องพายนะฮะ
การไอโลมาหยอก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 
อะไรนะ
ไอโลมาโล แรงมาก
รถตู้แบบ VIP นะฮะ อากาศร้อนไหมครับ
อะไรครับ
ร้อนไหม
ผมตอนนี้ผมรู้สึกผมร้อนหรือผมอะไรกันแน่ตอนนี้รู้สึก
รู้สึกไม่รู้จะรู้สึกอะไร
ค่อนข้างมึนพอสมควร
Motion.
แล้วลองกินไปแล้วแล้วเป็นไงที่อยากไส้
กินกับข้าวแล้วอร่อยเหมือนลูกอมเขาเรียกนะลูกอมโบราณของบ้านเราอ่ะ
อืม
เยอะไหม
เฮ้ยเหมือนกันเลยตังเม
โอเค
นี่ตังเมกรอบอ่ะ หรือมันคือตังเม
ที่ตังมีโป้ง
ถึงลอง
ไปเสาใช่ไหม
อร่อยอยู่
อันนี้ทุกคนอยู่ในรายการ Run Around
เพลินๆนะ
อะไรนะ
Run Around
Run Around
Run Around ที่เคยมีแบบ
อะไรวะเนี่ย
ไม่เคยมีตลอดมามีแต่นักแสดง
ต้องกินกับไส้
หน้าออกอ่ะโทษทีนะ
แต่มันงงถ้ากินเปล่าๆมันงงอ่ะต้องกินกับไส้มัน
เป็นไงน้องไทย
กินกับไส้แล้ว
เปล่าๆคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เหมือนกินกระดาษอ่ะ
มันกระดาษแล้วเลยอ่ะ
โดนแกล้งแล้ว
ลองดิ
น้องไทย
กินเพลินๆลองท้องไปก่อน
มาถึง
กินของหวานจะได้เพิ่ม energy
ทุกคนสงสัยก่อนว่า
คนหน้างงเหมือนกันหมดเลย
โอ้
โอ้มันคือกระดาษนะ
มันกินได้ เหมือนกับมันกลืนได้นั่นแหละ
มันละลายอะไรนะครับเหมือนอะไร
มัน feel นั้นแหละ
ถั่วอะไรนะถั่ว
ถั่วแปบ
เออถั่วอะไรนะแม่ที่แม่กินเออถั่วแปบ
เหมือนพวกไอ้ตังเมแท่งๆที่เรากินเลย
อ่ะก็กินได้จริง
จริง
ได้แต่แปลก
กินได้จริงไม่จกตา
ใช่ครับ อร่อยฮะ
เลโม
But when it's my turn, you'll feel my touch, I wanna much, that's my motion.
Thank you so much. Maraming
Thank you.
All right. I just want to request if you can say "Mabuhay mga Marites." Yes.
โอเค Mabuhay mga Marites.
Yay! Thank you so much.
Thank you so much for that.
คนเมื่อกี้ก็
ขึ้นเวทีไปแล้วไปเป็น
ขึ้นเวทีไปแล้วเป็น
part ของการเล่นเกม
เล่นเกมกับแฟนคลับก็คือเหมือนจับฉลาก ขึ้นมาว่าเขาเรียกนะแฟนคลับคนไหนได้ชื่อศิลปินคู่กับใคร
คนไหน ก็จะขึ้นไปถ่ายรูปแบบประหนึ่งแบบได้ wedding กับไอดอล
แล้ว feel แต่งงานแบบแต่งงานกับไอดอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ทำกิจกรรมไปแล้วเดี๋ยวต่อไปก็กิจกรรมต่อไปก็จะเป็น
ไปขึ้นไป press con
press con ก็คือแถลงข่าว
ทำ ข่าวงานแล้ว
งานนี้เนาะซึ่ง
ก็จะมี meet and greet
ใช่แล้วก็มี meet and greet ต่อครับ
แล้วก็จะเป็นดินเนอร์ต่อ
ดินเนอร์กับแฟนคลับผู้โชคดีครับ
แล้วก็เมื่อกี้มีแฟนคลับส่งของขวัญมา drop ไปให้พี่รันด้วย
ใช่ เดี๋ยว insert ให้ตรงนี้นะครับ
เป็น น่ารักมากๆเลย
ใช
ข่อบคุณค่ะ say thank you
ขอบคุณมากนะครับ ร้านแล้วนะครับอาหาร เป็นอาหารอะไรไม่รู้อะไม่รู้เรียกอะไร
อาหารจีน
เอออันนี้เป็นซุปผักโขมนะทุกคน ดีไหม
ยังเลยยังไม่ได้กิน
อ๋อ
กินเลย
<laughs> ตอนนี้มาถึงร้านอาหารแล้วนะทุกคน
ชิมกัน
เดี๋ยวจะไปชิมกันนะครับมันมีซุปเขียวๆด้วยไม่รู้จะอร่อยไหมแต่ว่านั่งรถมาไกลมาก <laughs> นะฮะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่กินข้าว กับแฟนคลับที่เป็น VVIP นะครับผม แบบว่าคนที่ได้สิทธิ์มากินข้าวร่วมกันกับพวกเราทุกคนนะฮะ เดี๋ยวจะไปลองชิมอาหารว่าเป็นยังไงนะครับผม กินข้าวเสร็จแล้วนะครับทุกคนแล้วก็เลยมาแวะระหว่างรอรถเราก็เลยมาแวะที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะครับทุกคนเพราะว่ารอรถไม่ไหว นะฮะ ใช่เดินดูขนมกันดีกว่า ค่อนข้างใหญ่โตเหมือนกัน
ขยะ
น่ากินมากยังไงดีแม่
แคบหมู
น่ากินมาก
ถามเขาได้ไหมอันไหนที่ดังเลยอย่างเงี้ย
นี่เขาแนะนำอันนี้เขาแนะนำขนมอันนี้บอกว่าเป็นขนมที่ famous ที่สุด ในฟิลิปปินส์นะครับ
แต่เป็นชีส
ใช่ เขาก็ถามใช่เขาก็ถามว่าแบบเราชอบแบบไหนเผ็ดไหมหรือว่าชอบชีสไหมอะไรเงี้ยก็เลย
เดี๋ยวพี่รันจะลองมา
ได้อันนี้มาครับ
ได้ครับเดี๋ยวไป
ซุปเปอร์ใหญ่มาก
เบอร์ใหญ่มาก กูอยากกินไอศครีมแต่ เลือกแบรนด์อื่นไหม
<laughs> หรอ โอ้ยโอโจด้วยทุกคนมันใหญ่มาก
เอาเลยค่ะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ถึงโรงแรมแล้วครับถือว่า
เวลา
เป็นเวลา เที่ยงคืน นะฮะ ก็คือวันนี้ยาวนานมากแล้วก็ขอบคุณแฟนๆ ทุกคนที่นี่ด้วยนะครับ สนุกสนานมาก จริงๆก็มีอุปสรรคติดขัดนิดหน่อยแต่ว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดีด้วยความสนุกเนอะ
ใช่เลย
ด้วยความ joy ใช่ไหมคุณบิว
ใช่ใช่แล้วครับ
ก็ถือว่าเป็นฟิลิปปินส์ first time in ฟิลิปปินส์ที่สนุกสนานมาก อันนี้เพิ่งจบวันแรกเดี๋ยวไปเจอกันวันที่สองวันต่อไปเนาะ
วันนี้พี่รันได้ของ
ได้ใช่ อันนี้ก็จะเป็นบรรดาของจากแฟนคลับที่นี่นะครับ ก็ขอบคุณมากนะฮะ อุ้ยหนังสือมีหนังสือเยอะมาก
มีหนังสือ
แล้วก็ขอบคุณสโลแกนด้วยนะครับ น่ารักมากๆฮะ ขอบคุณจริงๆ แล้วก็ได้แคบหมูด้วย
แคบหมูฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์นะครับ นั่นแหละ คืนนี้ก็จะขอตัวไป
นอนแล้วพรุ่งนี้มีภารกิจต่อ
อาบน้ำล้างหน้าก็นอนเพราะว่าพรุ่งนี้มีภารกิจแต่เช้านะครับผม เป็นการมาฟิลิปปินส์ที่เต็มที่มากตารางแน่นจุกๆเลย
มากมาก
นั่นแหละครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพยายามเก็บบรรยากาศมาฝากทุกๆคนอีกนะครับผมวันนี้ขอตัวไปนอนกันฮะฝันดีครับ บ๊ายบาย Number one คือสิ่งนี้ครับ ต้องมากิน ตะเดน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 น่ากินมาก คุณวิวตัดก็คือตักเต็มเต็มจานแล้ว ใช่ไหม
เหมือนหิวปะอุ้ยแต่มันจะกินไม่ได้อะดิ
เออ ใช่ คนตอนนี้ก็เพิ่งกินอาหารเช้าเสร็จนะครับ ก็เลยออกมาเที่ยวชมเมืองนะฮะ
ของพี่ลิฟเป็นนี่ปะไอโฟน 13ปะ
เป็นชมฟิลิปปินส์ใช่ครับ บรรยากาศเมืองฟิลิปปินส์นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเดินเที่ยวห้างกันนะครับผมสำหรับเช้าวันที่สองก่อนจะถึงเวลางานที่จะต้องไป sound check ตอนบ่ายโมงใช่ไหม
ใช่บ่ายโมงแล้วก็
ก็เลยรีบตื่นเช้านิดนึงเพราะว่าแถวเนี้ยมันอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าก็จะไปเดินเล่นเดินชิลช้อปปิ้งใดๆฝั่งนู้นใช่เป็นเหมือนอาหาร
ฝั่งนู้นจะเป็นแบบอาหารเต็มไปหมดเลยว่าไงนะ ยืมไอโฟน13ถ่ายรูปหน่อยดิ มันสวยอยู่นะ
ถ่ายรูปเหรอ ก็รอคิวทุกคนอยู่ว่าเดี๋ยวจะไปเดินเล่นกันครับนะฮะ
ไหน
เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีนะครับผม ถ้าไม่ลืมถ่าย
เดี๋ยวไปเดินเล่นใช่ ขอดูก่อน
พร้อมไหม
ตำนานลิฟต์ค้างเกิดขึ้นแล้ว
ตำนานลิฟต์ค้าง
ตำนานลิฟต์ค้าง
อะไรนะตำนานลิฟต์ค้าง ลงมาแล้วลิฟต์ค้าง นี่คือบรรยากาศ แหล่งช้อปปิ้งที่ฟิลิปปินส์นะทุกคน มีคุณชีบิวเป็นไกด์ทัวร์วันนี้นะครับ
เดินเดินไป
เดินไปเรื่อย
เรื่อยๆเพราะนี่มีแขกรับเชิญค่ะ
ๆ คือ <laughs> ใครก็ไม่รู้น้องพาย
อันนี้จะเป็นร้านอาหาร
สมาชิกทัวร์ฟิลิปปินส์นะครับ
4 ชั่วโมงพี่รัน
Run Around
อารันเรา
อยู่ฟิลิปปินส์นะคะเห็นธงไหมทุกคน ทุกคนตอนนี้มาอยู่ฟิลิปปินส์แล้วเพิ่งรู้ว่าเขามีแข่งวอลเลย์บอลเนชั่นลีกอะที่เป็นวอลเลย์บอล World ทุกคน ตื่นเต้นมากไม่คิดว่าจะเจอ มาให้กำลังใจนะฮะ
อันนี้มันทีมอะไรกับทีมอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าทีมน่าจะไม่รู้ว่าทีมอะไรเหมือนกันฮะ ตื่นเต้นมากไม่คิดว่าจะเจอทุกคน ก็คือล่าสุดก็คือสมาชิกหายไปแล้วเพราะว่าทำไมครับ
จะไปดูวอลเล่
จะไปดูวอลเล่จะไปดูผู้ชาย วอลเล่ชายอะไรนะ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นผู้ชายนะ เขาจะไปดูใครนะ คุณรัน แต่จำก็คือคนนี้ไม่ใช่ คนนี้เล่นวอลเล่ไม่เป็น
แข่งเอง
หายไปแล้วงงมาก
แข่งจริง
เฮ้ยเลยเหรอ
ชื่อเดียวกันมั้ง
ใช่
หน้าคล้ายกันด้วย
เฮ้ย เออ
ฉีดยาหนึ่ง
ต้องใส่เอฟเฟกต์ตรงนี้ด้วยนะ
ปวดแขนแล้วนะ
นะ รอดูว่าสมาชิกเราจะอยู่ครบจบทริปไหมอะ
ไม่น่า
เท่าไหร่อ่ะ ไม่น่าครบแล้วดูทรงแล้ว
คือแบบ
ราคาเท่าไหร่
มันโซเอาหมดมันโซอา
โซเอาไปแล้ว
มันโซเอาหมดแล้ว
มันมีราคา
แพงสุด2,000
300
แต่ตอนนี้มีบัตร300กับ150
อืม
ฝาก sound check กันได้ไหมล่ะ
เลยเหรอ
ไม่ต้อง
ไปแล้วนะผู้ชาย เจอผู้ชายคือไปแล้ว
ไม่ถ้าเกิดสมมติว่าที่ดีๆมันเต็มเราบอกไปเลยฉันให้คุณ10,000
หามาให้ฉันหน่อย
ไม่เธอคือมันเป็นไอ้นี่อ่ะ
รัน
ไม่มันเป็นแบบทีมชาติอ่ะนะว่า
ไม่ไหวเลยเนี่ยต้องดมยาดมไม่ไหวต้องดมยา
คนไทยไหมให้ดูจากนี้
เออ
ไปทุกคนดูว่าจะจบทริปไหมนะ ยังไง